ครับ MrHotsiaAEC เที่ยวสะใจตอนนี้ผมอยู่บนรถตุ๊กๆนะครับ ผมกำลังจะเดินทางไปนครวัดวันนี้ผมขอแนะนำทริปนี้สำหรับคลิปนี้เลยนะครับ ขอแนะนำการเที่ยว เสียมเรียบ ในสไตล์ของผม MrHotsiaAEC นะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่เช้าผมจะไปนครวัดแล้วช่วงบ่ายผมจะไป ที่ โตนเลสาบนะเราก็จะใช้วิธีเหมารถ ตุ๊กๆไปแล้วก็ไปเช่าเรือ แจมเข้าไปนะครับสำหรับนครวัดก็เหมารถมาวันละ 15 เหรียญนะครับ แล้วก็เราจะไปโตนเลสาบต่ออีก 12 เหรียญนะครับรถนั่งได้ 4 คนเป็นรถตุ๊กๆเดี๋ยวให้ดูว่ารถเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ตอนตกเย็นก็จะไปนวด four hand massage นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กินอาหารท้องถิ่นนี่คือแผนของวันนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนี่รถแบบข้างหลังนี่ครับนี่ครับนักท่องเที่ยวก็นิยมที่จะ นั่งรถแบบนี้นะครับ ไปนครวัดแล้วก็ไปซื้อตั๋วสำหรับตั๋วนครวัดตอนนี้อยู่วันละ30ไม่37เหรียญครับได้ 3 วันน่าจะประมาณนั้นนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้เห็นบรรยากาศระหว่างการเดินทางนะครับ แล้วก็นี่นะครับ แนะนำเพื่อนร่วมทริปครับ โรงแรมที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่ เสียมเรียบนะครับ ต้องมาทำตั๋วก่อนนะครับ นี่คือบรรยากาศที่อยู่ด้านหน้าฮะก็เป็นตึกสำหรับมาทำพาสปอร์ตสำหรับ การไปเที่ยวที่นครวัดนะครับ คนเยอะใช่ครับวันนี้วันศุกร์ครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในครับ ไปถ่ายรูป มาทำบัตรถ่ายรูปนะครับ นี่ฮะก็เรามาถ่ายรูปตรงนี้เองแล้วก็สะดวกมาก คนละ 37 เหรียญครับได้ 1 วันนะฮะเดี๋ยวสักครู่เขาจะมีบัตรเป็นพาสปอร์ตใส่ให้ก็น่าจะจบนะครับ แถวยาวนิดนึงครับ 37 เหรียญนะครับ สามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนี่ครับ โอเค thank you โอคุณเจริญ นี่ครับ โอเค you ปากกาซิต
มีรูป
นอนโนต
โนเยอะ
ประจักษ์ โอเค หลังจากนี้เราก็จะเดินทางไปนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนทำบัตรนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ สะดวกสบายฮะก็มีแถวยาวเราก็ดูแต่ไหนสั้นๆก็เข้าไปครับตอนนี้เนี่ยพอ เข้ามาด้านในก็จะมีคนตรวจบัตรครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ตรงจุดขายตั๋วเดิมเขาจะมีพนักงานตรวจบัตรแล้วก็ยิ้มให้เขาดูนิดนึงแล้วก็ หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่นครวัดแล้วนะครับ ต้องดูว่าเขาจะพาไปที่ไหนที่แรกนะครับ มาส่งจุดแรกก็เป็น นครวัดนะครับ ข้างนอกเนี่ยจะเป็นที่จอดรถแบบนี้ฮะ ก็จะมีรถสามล้อเต็มไปหมดเลยนะ ซึ่งเราก็จะต้องเดินเข้าไปตรงนครวัดก่อนนะ นี่ครับตรงจุดนั้นคือนครวัดที่ต้องเดินเข้าไปนะครับ ตรวจบัตรเรียบร้อย เดินเข้าสู่นครวัดครับ พื้นนี่เป็นแบบแพ ที่เขาจำลองมานะ เดินทางเข้ามาเลย แล้วเพราะว่าสะพานหลักตรงนั้นเนี่ยมีการซ่อมแซมอยู่นะครับ ค่อนข้างหนาแน่นเลยครับตอนนี้ ก็เป็นทัวร์ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับว่านครวัดคนจะเยอะขนาดนี้ จริงๆแล้วอ๋อนี่ครับเป็นกำแพงชั้นแรกเท่านั้นเอง แล้วตอนนี้ก็กำลังสู่ชั้นกลางครับ เห็นนิดนึงครับบรรยากาศคือออกไปเลี้ยวซ้ายตรงนู้นก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับนั่นคือด้านในตรงนู้นฮะ บรรยากาศรอบๆนี่นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินเข้าไปที่องค์ปราสาทด้านกลางตรงนู้นนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับตอนนี้ครับ เป็นจุดแรกที่เขาจะมาแวะเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ ก็คุยกันนิดนึงก็ได้ครับ เรื่องของนครวัดนะครับ ก็ สมัยก่อนเนี่ยที่เขาสร้างมาก็เป็นพันปีแล้วครับ ไม่ต้องประวัติผมประวัติไม่เยอะมากครับ เป็นทางฮินดูแล้วก็มาแปลงให้เป็นทางพุทธอีกทีหนึ่งนะครับ เคยมาครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยจ้างไกด์ที่เป็นคนไทย ที่เป็นคนที่พูดไทยได้ ก็เลยพอรู้ประวัติมาบ้าง แต่ก็ประวัติเขาค่อนข้างเยอะครับ แต่ผมที่ชอบนครวัดผมจะมาดูตรงลายแกะสลักที่อยู่ที่กำแพง ชอบดูว่าคนโบราณเขามีจินตนาการแบบไหนอะไรพวกนี้ครับ สักครู่ครับเดี๋ยว จะเห็นอะไรแปลกๆแล้วถ่ายให้ดูเป็นระยะครับ ตอนนี้คนเยอะจริงๆครับวันนี้ ก็ตอนนี้เข้ามาที่ด้านในของตัว องค์ปราสาทด้านข้างนะครับ ก็ผมจะขึ้นไปที่ฝั่งทางทิศตะวันออกเพื่อที่จะได้ถ่ายรูปสวยๆนะฮะ ไม่ได้เดินขึ้นบนเพราะว่ามันจะค่อนข้างแออัดจากนักท่องเที่ยวนิดนึงครับ เนี่ยก็จะเดินไปทางด้านหลังสุดตรงนู้นครับ ไปถ่ายรูปนะฮะ แต่มุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งเหมือนกันครับ จะมีนางรำอยู่ตรงนี้นะครับให้ถ่ายรูปนะครับ จริงๆแล้วจุดไฮไลท์ สำหรับนครวัดก็คือ ปราสาทองค์กลางเนี่ยครับที่จะต้องปีนขึ้นไปตรงนั้นนะฮะ ผมคงไม่ได้ปีนขึ้นไปแต่เพื่อนก็จะปีนขึ้นไปครับ อยู่ตรงนั้นนะ เข้าไปทางนู้นนะครับ ก็จากนี้เดี๋ยวผมก็กลับไปที่รถแล้วก็ไปที่นครธมต่อแล้วครับ โอเค จบจากนครวัดดีกว่านะครับเห็นบรรยากาศคร่าวๆแป๊บนึงฮะ ท่องเที่ยวครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงทางเข้าครับของ ปราสาท นครธมก็ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ ของ หลาย ๆ ที่ไปเลยครับตรงซุ้มประตูตรงนี้ครับ จะเห็นนะเป็น นี่อ๋อนี่เขาบูรณะใหม่เยอะครับ เดินเข้าไป จำได้ไหมครับเมื่อประมาณ7 ปีที่แล้วผมก็มาถ่ายรูปตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าถ่ายรูปนะครับ สวยงามมากครับเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วผมก็มาที่นี่แล้วผมก็ยัง อธิษฐานครับว่า ขอให้ เว็บไซต์ hotsia.com มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ ขอให้สำเร็จในชีวิตตอนนั้นผมทำคลิปวิดีโอหนักมากครับมีเป็นหมื่นคลิปเลยแล้วช่วงเริ่มต้นเดินทาง ตั้งแต่ที่ยังไม่มีการสร้างรายได้ในประเทศไทยนะครับไม่มี YouTube ในประเทศไทย ก็ในที่สุดก็ผ่านวันนั้นมานะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกครั้งที่ติดตามถือว่าย้อนรอย ครั้งหนึ่งที่เคยมาที่นี่นะครับตั้งแต่ วิดีโอของ MrHotsiaAEC ยังไม่สำเร็จนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับ ถ่ายรูปเสร็จนะครับ ก็เดินเข้าไปข้างในต่อ ตรงนี้เป็นไฮไลท์นะครับ เป็น ที่เขา โชว์ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ครับตรงนี้ครับแล้วก็มีไปสร้างไว้ตามวัดตามอะไรต่างๆด้วยนะครับ ส่วนด้านในนั้นก็แล้วแต่นะครับว่าจะเดินหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็มารถตุกๆฮะ ออกจากนครวัดเนี่ย เราก็จะมาปราสาท นครธมฮะ นครธมเมื่อกี้นี่ก็ตรงปากทางเข้าที่เป็น รูป พระพุทธรูปนะครับตรงนั้นนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่นครธมตรงนี้นครธมในจุดเด่นอยู่ที่รูปแกะสลักที่อยู่ที่กำแพงนะครับ ก็ให้ดิ่งไปดูที่รูปแกะสลักโบราณว่า ในประเพณีโบราณที่เขาทำกันมามีอะไรบ้างเป็นเล่าเรื่องราว บนผนังหินนะที่อยู่กันมาพันปีแล้วครับเข้ามา ซ้ายมือเนี่ยครับ ไกด์ก็จะเล่าประวัติศาสตร์ไปแต่ผมก็จะพาไปดูที่ผนังเลยนะครับคือเรื่องราวประวัติศาสตร์นะที่ถูก จารึกไว้นะ บนผนังหินนี่ครับอยู่มานานมากฮะ ก็ชอบมาดูว่าเขาเป็นอยู่กันยังไงคน สมัยโบราณอยู่กันมาพันปีที่ผ่านมานะครับ ขี่ช้าง แต่งชุดคล้ายๆขุนนางจีนเลยครับตัวนี้ ขี่ช้างแล้วก็มี หอกมีอะไรด้วยนะครับถือหอก แบบนี้นะครับ ด้านใดฮะ ของปราสาทตาพรหม ชมไปพร้อมกันนะครับตัว รูปแกะสลัก ผมเคยเห็นที่เขา เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะฮะ ไม่แน่ใจไปอยู่ด้านไหนนะครับ เนี่ยข้ามไปก่อนนะครับผม
Maybe they scare enemy. Otherwise you not afraid
ไม่รู้ว่ามีกี่ด้าน
Yeah, you kill it, show your blood.
เนี่ย
So it look like everybody walk into the buffalo, do one step.
อยู่ มีนกต้นไม้ น่าจะตำหมากฮะ อันนี้รูปอะไรเนี่ย จินตนาการไม่ออก เนี่ย ผมว่านี่เป็นการดูดบุฮะ ของชาว บ้านนะฮะ สังสรรค์กันนะมีคนเขาไว้หนวดกันด้วยครับ มีมาโบราณนะพายเรือ แข่งเรือ อ๋อนี่เรือที่มีหัวเป็นคล้ายๆเรือหัวพญานาค ก็
This is the carving of the face by the healer from the ancient doctor. They use the traditional medicine, like the tree leaf, the wine, the herb, yeah. And the workmanship of this gallery most excellent.
เขาอาจจะไกด์อธิบายให้ดี
The land, the field, fish, strong mind.
มีพาไปหาหมอด้วยครับเนี่ยอธิบายดีมาก นี่นะ คนป่วย พาไปหาหมอเขาว่างั้นนะ ปราสาทต่อไปเป็นปราสาทตาพรหมนะครับที่มีต้นไม้ขึ้นทับ การเดินทางด้านในเนี่ยก็จะร่มรื่นประมาณนี้ครับ